ก็สวัสดีพี่น้องทางแฟนเพจแล้วก็หน้าช่อง YouTube ด้วยครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา โอ้โห ฟูแล่มโดนใบแดงครับ น่าเสียดายมากๆ ส่วนบาร์เซโลนาก็มาโดนตีเสมอในช่วงท้ายเกมครับ โอ้โห จุกๆไปเลย ก็ต้องกราบขออภัยด้วยสำหรับตัวแนวทางหน้าช่อง แต่ตัว VIP ในกลุ่มครอบครัวของเราอย่างเอเวอร์ตันครับ โอ้โห ก็ต้องบอกได้เลยว่าใสยิ่งกว่าน้ำแร่ และแนวทางบอลสดสูงแรกครับ ซิกเนเจอร์หลักในกลุ่มครอบครัวของเรา 10 ไม้ครับ หลุดไปแค่ 1 มาตามนัด 9 ครับ ผลประกอบการกำไรไปแล้ว 8 ไม้เต็มๆสำหรับใครที่ชื่นชอบในฟุตบอลสดสูงแรกครับ สามารถมาติดตามกันได้ในกลุ่มครอบครัว ทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปครับ ส่วนหน้าช่อง YouTube ก็จิ้มลิงก์ได้เลยในใต้คอมเมนต์นะ เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ สมาชิกใหม่วันนี้ รับเสื้อกีฬาสโมสรเกรดเพลเยอร์ครับ จัดส่งฟรีถึงหน้าบ้าน วันนี้ครับ 2 ตัวที่เราจะมาจัดมาฝากกันพี่น้องสมาชิกหน้าช่องครับ ชอบก็จัดขัดก็สวน แต่ดูทรงและหลังๆนี่น่าจะไปในทางเวสวนแล้วแหละ <laughs> อ่ะตัวแรกครับให้มองไปที่ศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับ วันนี้ลาซิโอครับทีมอันดับที่ 11 วันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลานทีมอันดับที่ 1 ของลีกพูดง่ายๆตามตรงเลยว่าตอนนี้อินเตอร์มิลานอยู่ในช่วงที่กำลังลุ้นแชมป์เต็มตัวครับผมเนื่องด้วยอันดับที่ 2 อย่างยูเวนตุสครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาเพิ่งจะสะดุดเสมอมาที่1-1ครับวันนี้ถ้าอินเตอร์มิลานสามารถเก็บ 3 แต้มนอกบ้านได้ครับจะทิ้งห่างยูเวนตุสทันทีครับโอ้โหเรียกได้ว่าแรงจูงใจชัดเจนครับและก็ฟอร์มหลังๆของทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างอินเตอร์มิลานครับเรียกได้ว่ายังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยผลงานในลีกของพวกเขา ก็เรียกได้ว่าเก็บชัยชนะมาได้ 4 นัดติดต่อกันแล้วมีเสมอนัดหนึ่งคือการเสมอกับยูเวนตุสนั่นเองครับวันนี้แฮนดิแคปต่างประเทศเปิดมาให้ทีมเยือนอย่างอินเตอร์มิลานดูดีกว่าที่ 0.75 ครับวันนี้ 1 เมล็ดก็ได้เฮแล้วมาลุ้นแค่เม็ดที่ 2 เม็ดทิ้งห่างแค่นั้นเองขอมองไปที่ทีมเยือนอย่างอินเตอร์มิลานครับตัวที่ 2 ครับไปที่ฟุตบอลลาลิก้าสเปนครับเรอัลโซเซดัดวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลเบติสครับอันดับที่ 6 ชนกับอันดับที่ 7 ครับตอนนี้เรียกได้ว่าตอนนี้แย่งตำแหน่งอันดับที่ 6 กันอยู่เพราะว่าแต้มไม่ได้หนีกันสักเท่าไหร่ทางฝั่งของเรอัลโซเซดัดครับฟอร์มของพวกเขาในลีกตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ดีเลยก็ว่าได้เรียกได้ว่าเก็บชัยชนะมาได้ 2 นัดติดต่อกันแล้วแล้วก็ 5 นัดหลังสุดนี้ก็ยังไม่แพ้ใครชนะไป 3 ครับเสมอ 2 นั่นเองครับส่วนทางฝั่งเรอัลเบติสเองครับผลงานในลีกของพวกเขาก็ยัง อยู่ในเกณฑ์ที่ดีสักเท่าไหร่แต่ส่วนมากก็จะหนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่ครับผมก็ 5 นัดที่ผ่านมาเก็บชัยชนะไปได้ 2 ครับเสมอไป 3 แต่นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอกับเรอัลมาดริดมาที่1-1แบบสนุกดุเดือดสุดมันเลยทางฝั่งของ เรอัลโซเซดัดวันนี้ได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านครับแฮนดิแคปจึงเปิดมาที่ 0.75 ครับวันนี้ขอมองไปที่ ทีมเยือนอย่างเรอัลเบติสแน่นอนครับวันนี้สามารถเชื่อได้ว่าจะสามารถบุกมาเก็บ 1 แต้มได้ครับผมวันนี้ขอมองไปที่บอลรองรางเรอัลเบติสครับจะสามารถบุกมาเสมอได้นั่นเองครับมองไว้ว่าเบติสไม่แพ้ครับวันนี้ 2 ตัวที่เราจะหยิบยกมาฝากกันตัวแรกครับงูใหญ่อินเตอร์มิลานตัวที่ 2 ครับเรอัลเบติสฝากไว้ด้วยครับส่วนใครที่สนใจแนวทางเพิ่มเติมก็สามารถเข้ามาติดตามกันได้ในกลุ่มครอบครัวนะทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเลยหรือใต้คอมเมนต์ด้านล่างครับผมจิ้มลิงก์ได้เลยเข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับวันนี้สวัสดีครับ